<coughs> เจออีกไหมไม่เจอแล้ว โอเค
ว่าแม่งดันซีแน่เลย พวกเหี้ยนี่แม่งยื้อไหวเว้ย
นั้นเดี๋ยวผมเล่น B ให้พี่ ถ้ามันจะดัน C ผมจะได้หลอยได้ไง นอกจากจะผิดแผนไม่จะ อ เอ มา
ไม่เอาเอหรอ เมาส์อ่ะ
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นใครวะ นั่นไงผมเห็นแล้วผมเห็นเจอแล้ว
เก็บเลย
หนึ่งแปดสามขึ้นเนินมาหนึ่งแปดสามหนึ่งแปดสาม
ช่วยเพื่อนลุมเลยวะ
หนึ่งแปดสามตีแต่โปต้าหนึ่งแปดสามตีแต่อะไรเกิดอะไรขึ้นหนึ่งแปดสาม
เลือดวาบอะไรเย็ดโจ้ไอ้สัตว์
เอ้ยเฮ้ยแม่ไม่ตายไว้แม่ยิ้ม
เย็ดแม่ คันวัง สัตว์
The fuck The fuck ไอ้เหี้ย
หลุยดันเอช่วยเพื่อนเอาโปรเฟสโซนเดี๋ยว
อ่าได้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 
โดนเยอะนะวิกเกอร์ เจก็จบแล้ว
โอเคได้เลยพี่กำลังไปอยู่ครับ แต่ว่าตีมันดันมาแล้วนะ
เป็นไร ยื้อได้อยู่
โอเคได้ได้จัดไปพี่
เจเอก่อน แม่งานหยาบไอ้สัตว์มุมบอมเบ๋ถอยยาวเลยครับ อยู่ที่อะไรคันวางไอ้สัตว์ถอยได้เพื่อน
โอเคผมได้หนึ่งคิววิกเกอร์แตก
ถอยได้เพื่อน ยาว ยาวอีกสัตว์
อ้าวได้สองคิวพอดีพี่ เดี๋ยวผมจะหลอยแล้วนะวิอุ้ย
พี่ยังไม่ได้สักคิวเลย
เดี๋ยวผมหลอยให้อะเดี๋ยวผมหลอยให้อะ เฮ้ยเมาส์เมาส์มันอื่นยังวะ มันมีหนึ่งแปดสามใกล้ตายคนหนึ่งอยู่แอบอยู่ผมว่าผมต้องไปช่วยพี่แล้วมั้งผมไม่เข้าหลังนะผมตัดกลางแล้วพี่
มี อี สี่ด้วย หนึ่งไปสามแตกไปแล้วเหลือ อี สามนี่ไง
เออ ผมมาแล้วลูกเพ่เย็ดให้เอาทีมแตกแล้ว โอ
เจ็ด้แม่เอา อี สามกันเว้ย ขอ อี สามนัดนึงวะ เฮียแตก
พี่ต่อ
เฮียลูกทองเด้งเห็นได้วะ แตกกู
ไอ้เหี้ยผมจะช่วยพี่ไม่ได้แล้วพี่
ไอ้สัตว์
เย้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย
หนีไปเลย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 
ถอยอยู่พี่ผมถอยอยู่ถอยอยู่ ไอ้เหี้ยมันต้องเอา
ซีก่อนซีก่อน เดี๋ยวซีก่อน รอเมาส์มันเข้ามา
เออ
ออกไปเลยออกไปเอาเมาส์เลยถูเมาส์เลย ต้องเอาเมาส์แล้วอะ ข้างบนดันมาแล้ว
ได้เลยพี่ จัดไปวัยรุ่น เร็วๆลุกแม่งแล้ว
ไฟไหม้ด้วย
เออสัตว์มาดิโอ้
หนียาวเลยวิ่งตีแตกเลยตัด
ยวงแตกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยฆ่าเมาเสร็จดูดิดูดูไอ้เหี้ยเอ็มเอ็กดิไอ้เหี้ยเล่นทายางเลยนะไอ้สัตว์
เย็นเลย
เออ
รถแม่งไฟไหม้ง่ายนะไอ้เหี้ยคันเนี้ย
ไหนเอ็มเอ็กเหรอ
เออไอ้ถ้ามันยิงวีเกอร์ถ้ามันยิงวีเกอร์เอาหนึ่งกับสามมาเลยนะ
อืมได้พี่
ไอ้สัตว์วิ่งตีแตกเลยเรียบร้อยไอ้เหี้ยไปเอาหนึ่งกับสามเลย เอาไอเอ็กก่อนกันนะ
ได้พี่เน้นลุมก่อนเน้นลุมก่อน
เหี้ยแตกเลย เอ็กอะ เรียบร้อยแตก สัตว์ยิงเด้งด้วย โชคดีหนุ่ย วิ่งยาวเลยน้อง
เฮ้ย ได้เลยพี่ ไม่กลัวอยู่แล้ว เอาไอ้เหี้ยคดีพลิกไอ้สัส
นั่นสำคัญ
เอ้ย
เรียบร้อยตัดตีน
เอ้ยเอ้ย
แตก
เอ้ย เอ้ยอ้าวไอ้สัส
ไอ้เอ็กก็
เออมึงไม่ต้องมาไอ้น่ะเอสอะ กูยอมโดนมึงยิงเลย เออ
ไอ้เหี้ยตีแตกอีก
เออเออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยนักกีฬาทีมชาติแป๊บพี่ไอ้สัส
หันหลังไปยิงตีนแม่งเลย
ไม่ได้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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พลาดเลย
โอ้โหจะหนีมันขึ้นหมด
น่าวิ่งไปทาง ขวานะวนหินนะ
ใช่พี่ไม่ไม่ไม่ผมตอนแรกตั้งใจว่าจะขึ้นไปแคปเพราะว่าไม่อยากถอยไง เพราะไงเราก็แพ้แคปอยู่ดีอ้าวไอ้เหี้ยเอ็มแตก <laughs> ไอ้สัตว์
เดี๋ยว คนไม่มีคนเล่นเลย
โอ้โหไม่รู้ดิ ไอ้เหี้ยยังห่าง
เหี้ยคันวังอะแม่งเลือดหวาหมดเลยเหี้ยถึงห้าไอ้สัส
เออเสียดายว่ะ
ตัวสองร้อยกว่า